แล้วทีนี้ ตรงที่ดูนั่นก็เหมือนกัน ดูก็ไม่ใช่จ้อง ไม่ได้ไปคาดหวังอะไร วิธีวางใจที่ควรน่ะนะ
ครับ
ไม่ต้องไปคาดหวังเช่นไม่ไปคาดหวังว่า จะให้หลับ เออถ้ามีความรู้สึกว่าตั้งใจจะให้หลับ พอไม่หลับ ก็จะหงุดหงิด
ไม่อาจารย์ถ้าไม่หลับจริงๆแล้วเราไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็มายืน
เออ
ยืนเหมือนกับอาจารย์ กำหนดจิตไว้เราถ่ายน้ำหนักไว้ครับ
<laughs>
จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่
อ๋อ
อย่างนี้อาจารย์
เดินก่อน
บางทีก็ยืนถือขวดเอาไว้
ยืดตัวขวด
เพื่อ ให้เรารู้ว่า ส่วนไหนของร่างกายที่เจ็บ อย่างวันวันก่อนไปตีแบดแล้วไม่ได้ไม่ได้คลายกล้ามเนื้อ
อ๋อ
รุ่งเช้ามารู้สึกว่าโอ้โหสะบักนี่ไม่ไหวเลยอาจารย์
เออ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 
ก็เลย ท่าเดียวกันนี่แหละ
อืม
ก็คือให้เรานั่งบนอากาศเก้าอี้อากาศ เรานั่งเก้าอี้อยู่ตอนนี้ ถ้าเราคิดเรานั่งเก้าอี้อยู่เนี่ยเราจะอยู่ได้นาน แต่ถ้าคิดว่าเราเกร็งขาอยู่ เราแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อืมอืม
เราเมื่อยแล้ว
เดินก่อน
แต่ถ้าคิดว่าเรานั่งเก้าอี้อยู่
อ่า
จิตเราไปที่เรามีเก้าอี้นั่งอยู่แล้ว ทีนี้เราจะทำอะไรก็ทำต่อได้ เช่น วิธีแก้สะบักเราก็คือเอาดัดเราใช้อย่างนี้ตลอด
อืม
สองชั่วโมง เราอยู่บ้านเราก็อย่างเงี้ยอีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหม ดึงให้มัน กลับไปจะเจ็บอาจารย์มันจะเจ็บ
อืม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 
อาจารย์
ใช้ได้ไหมถ้าที่เคยทำมาใช้ได้ไหม
ก็อย่างนี้ตลอดอาจารย์
อืม
ต้องทำนี้ตลอดอาจารย์
ใช้วิธีอย่างนี้เนาะ
ครับ
บริหารกายอยู่
คือยิ่งเจ็บก็ต้องยิ่งซ้ำอ่ะ
อืมอืม
แล้วมันจะหายมันเอง
อืม
แต่ตอนที่นั่งกรรมฐานแล้วเจ็บส่วนนั้นเจ็บส่วนนี้ มีอะไรมาหาเข้าหาเราเงี้ย กำหนดจิตรู้แล้วว่ามามาละ ก็กำหนดจิตไปที่อื่นเพื่อไม่ให้คิดถึงเขา เหมือนกับหนีปัญหาอาจารย์แต่ช่วยได้เยอะนะอาจารย์
อืม
เช่นว่าเราปวดขาละ แต่ถ้าเรามาพึ่งเขาว่าเจ็บหนอเจ็บหนอ มันก็จะไปต่อเรื่อยๆแล้วก็เจ็บขึ้นเรื่อยๆผมก็หนีปัญหาก็คือ เจ็บใช่ไหม มาดูลมหายใจ
อืมอืม
แล้วเจ็บมากก็หายใจลึกที่สุด
เดินก่อน
เมื่อก่อนได้แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะอาจารย์ เดี๋ยวนี้นั่งกั้นได้จนถึงบางทีหกสิบสาม หกสิบสี่วินาทีได้
อืม
เข้าอย่างเดียวนะอาจารย์ไม่ให้ออกเลย ปิดทุกส่วนของร่างกายเลยปิดให้หมดเลยจนได้นานที่สุดถ้าเราไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
เราถึงจะ ปล่อยลมหายใจออก ก็ได้อีกประมาณสักหกสิบ วินาทีได้เมื่อก่อนไม่ได้สามสิบวินี่ก็ไม่ไหวแล้ว แล้วจะยาวขึ้นเรื่อยๆอาจารย์ แต่หัวใจรับรองว่าดีขึ้นแน่นอน
อืม อันนี้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของ การออกกำลังกาย ยอมออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆเนาะ
ฝืนร่างกายต้องฝืนร่างกาย
เอินปัง เออดูแลสุขภาพ
ครับ
ไปด้วย
เพราะยาทำให้หายแค่ช่วงแปดชั่วโมงแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็จากนั้นมาก็กลับมาเป็นใหม่ แล้วต่อไปอีกก็จะเหลือเจ็ดชั่วโมง
อืม
ต่อไปก็เหลือหกชั่วโมงเราต้องเพิ่มยาแล้วอาจารย์
เชิญก่อน
แล้วก็เลยหยุดยาดีกว่า ร่างกายทั้งหมดเลยผมว่าหัวใจสำคัญที่สุดเลย
รู้ว่าเจ็บเท่านั้นเอง
มันต้องเจ็บยังไงมันก็ต้องเจ็บคนเราก็ต้องตาย หลวงพ่อบอกว่าวันที่เรานั่งกรรมฐานทั้งหมดเนี่ยใช้ ใช้ทั้งชีวิตคือวินาทีสุดท้ายที่จิตจะออกจากร่างกายแค่นั้นเอง
อืม เดินก่อน
ทนได้แค่ไหน
เอาอย่างนี้ไหม อันนี้สนทนากันเนาะ เอาละพระอาจารย์ฟัง ทั้งสองท่านไปแล้ว เดี๋ยวพระอาจารย์จะเล่า เล่า ประสบการณ์ของพระอาจารย์ให้ฟัง แลกเปลี่ยนกันนะ พอพระอาจารย์เข้าใจเรื่องการฝึกสติ รู้เนื้อรู้ตัวแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่รู้เนื้อรู้ตัว พอมันอยู่กับเนื้อกับตัว มันมีความรู้สึกว่า เออมันเบา มันผ่อนคลายอะ ต่อให้ออกกำลังกายก็เถอะ มันก็เบาก็ผ่อนคลาย มีโยมคนหนึ่ง คุณผู้ชายคนหนึ่งเมื่อวานน่ะ นั่นเขาอายุแปดสิบเอ็ด แต่เขาเป็นคนออกกำลังกายประจำเหมือนกันนั่นน่ะ วิ่ง แข็งแรง เขาก็ฝึกสติแบบนี้แหละมาหลายปีแล้วล่ะ เขาบอกว่า ตอนที่เขาวิ่งออกกำลังกายอยู่เนี่ย เออเขาเห็นว่า เห็น เห็นร่างกายนี่กำลังวิ่ง เออเขาเห็นว่าร่างกายของเขากำลังวิ่งอยู่ <laughs> อยู่ที่บ้าน ที่เขาทำนั่นทำนี่พักผ่อนของเขาอยู่คนเดียวนั่นแหละอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เวลาเดินไป ก็รู้ว่าตัวเองกำลัง เดิน หลังจากที่เผลอๆมาแล้วนะ บางช่วงก็เผลอๆไม่รู้ตัว อยู่ๆก็มีสติขึ้นมา รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไป
ทอดจิตแล้วกัน
อย่างนี้อย่างนี้คือตัว
จิตรู้
จิตรู้
อ๋อ
รู้แบบ ธรรมชาติ รู้แบบธรรมชาติตัวเนี้ยมันเป็นสมาธินะตัวนี้นะ
แต่ร่างกายได้เดินแล้วได้ออกไปเดินจริงๆ
จริง
อ๋อโอเคเข้าใจ
<laughs> ร่างกายเดินจริง
คิดว่าแกแกนอนอยู่แล้วแกรู้สึกว่าแกเดินออกไปจากร่างกาย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมองกลับมาเห็นร่างกายอยู่โอ้นี่เรียกถอดจิตแล้วนะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างแล้ว
อืมเข้าใจละนี่เข้าใจละ
อันนี้คือฝึกสติเรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน แต่การอยู่กับปัจจุบันแบบนี้ จะไม่ไปบังคับ จิตตัวเอง ให้จิตเนี่ยเผลอแล้วรู้ตัวเอง อันนี้เป็นหลักการนะ ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนกัน เราไม่ไปบังคับร่างกายไว้ เช่น เวลาเราอยู่ต่อหน้าพระอย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ เราต้องอยู่ในท่าเรียบร้อยไหม เรียบร้อยเนาะ
สำรวม
สำรวม ต่อหน้าพระต่อหน้าพระพุทธรูปเนี่ย ต่อหน้าชุมชนในที่สาธารณะนะ ต้องเรียบร้อยนะ โดยมารยาทสังคมเนาะ
เออนั่นเขาเรียกมารยาทสังคมใช่อาจารย์
มารยาทสังคม
เพราะอาจารย์เชื่อไม่อย่างหนึ่ง สิ่งที่เรากราบไหว้ทั้งหมดเนี่ยสมมุติทั้งนั้นเลยนะอาจารย์
อืมอืมอืม
คำพูดของพระพุทธเจ้าสำคัญที่สุดเลย
เชิญก่อน แต่ทีนี้ ตอนที่เราไปพักอยู่ในห้องของเราคนเดียวเนี่ย เราต้องเรียบร้อยไหม
ก็ต้องเรียบร้อย
ต่างจากต่อหน้าคนอื่นไหม โยม ต่างไหม มีมีอะไรที่ต่างมีอะไรที่เหมือนเอาเอาเอา
อันนี้อยู่ที่จิตเราแล้วอาจารย์
อ่า
อยู่ที่จิตใจเราละ
มันมันมีอะไรที่ต่างไหม
เออ
เพราะไม่มีคนเห็นเลย
ก็คือเปลี่ยนชุดนี้ออกใส่เป็นกางเกงขาสั้น
อืม อืม
เสื้อยืดตัวเดียวให้เราสบายที่สุด
อ่าเห็นไหมอ่าให้ให้เราสบายที่สุด
ถูก
โดยไม่ต้องมาระมัดระวังกลัวคนอื่นจะว่า
ด้วยแล้วมัน เราจะทำธุรทำ กายภาพหรืออะไรก็แล้วแต่มันสะดวกอาจารย์
อืม
เพราะอย่างเงี้ยเหงื่อออกปั๊บเนี่ย
เกินก่อน
ไหลเยิ้มเลยอาจารย์
ตรงนี้เนี่ยนะพระอาจารย์จะให้ข้อเปรียบเทียบว่า ตอนที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย มันไม่ต้องระวังอะไรมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรไม่ดีผิดศีล ไม่ใช่อย่างนั้น อะไรควรไม่ควรเราก็รู้อยู่ แต่เพราะเราอยู่คนเดียวเนี่ย สภาพความรู้สึกของเราร่างกายของเราเนี่ย มันสบายกว่ามันผ่อนคลายกว่า ไม่ต้องระมัดระวังไม่ต้องเกร็งอ่ะพูดง่ายๆนะ ไม่ต้องสำรวมระวังอะไรเป็นพิเศษ คือไม่ต้องรักษามารยาทมาก
ครับ
มารยาทที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นน่ะ เราไม่ต้องระวังตรงนั้นเลย ความรู้สึกของเรามันเลยไม่เกร็ง มันมันไม่ต้องระวังไว้แบบนี้ มันมันไม่ต้องเกร็งเหมือนมือแขนอย่างเงี้ย แต่มันกลับมีความรู้สึกว่า มันวางไว้สบายๆ
เขาเรียกจิตใต้สำนึกนะอาจารย์
ทีนี้ตรงนี้แหละที่พระอาจารย์อยากจะ นำมาพูดให้ฟังว่า พื้นฐานตรงที่เรามาอยู่คนเดียวเนี่ย เราจะได้ตรงนี้ อันดับแรกเลย ได้เลย เพราะฉะนั้นอิริยาบถ หรือความรู้สึกจิตใจของเราเนี่ย ให้รู้สึกว่า เหมือนเราพักผ่อนอยู่คนเดียว ยืนเดินนั่งนอนอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียว รู้อยู่คนเดียว มันจะมีความเป็นอิสระกว่า นะ อิริยาบถ กิริยาท่าทางของเรา ไม่ต้องไปประคอง เข้าใจใช่ไหมคำว่าประคอง <laughs> โยม
ก็ยังคิดว่าเรื่องเป็นจิตเขาเรียกอะไรอ่ะ
คำ อ่าอ่าอ่า
ความรับผิดชอบของตัวเราเองมากกว่าอาจารย์
อ่า
รับผิดชอบตัวเราเอง
เจริญพร ทีนี้พอ พอเราไม่ต้องไปประคองอิริยาบถไม่ไม่ไประมัดระวังใจ ให้ใจของเราเนี่ย อิสระไปเลย อิสระ อิสระหมายถึงอะไร ไม่ต้องไปควบคุมบังคับเขา
ก็นอนสิอาจารย์
ไม่จำเป็น
ไม่ ถ้าอาจารย์ยืนหรือนั่ง ส่วนอื่นออกกำลังกายอยู่นะ เอ็นเอินเนี่ยยังทำงานอยู่นะอาจารย์ แต่เมื่อที่อาจารย์หลับหรือนั่งนอนในสภาพ
เอ่อ เจริญพร
ที่สบายอาจารย์เลยนะ อย่ามากุมหน้าอกก็ได้นะ
อืม
ปล่อยข้างตัวเลย
เออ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 
เหมือนกับคนเราตอนที่สิ้นชีวิตอาจารย์
ยอมยอมเข้าใจเรื่อง ท่าศพใช่ไหม
คืออะไรอาจารย์
โยคะท่าศพอะ ยอมเคยได้ยินไหม เออท่าศพอาสนะนะ
ไม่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 
มันเป็นโยคะ
อาจารย์ไม่ต้องจัดเดี๋ยวมันจัดตัวมันเอง
เออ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 
เดี๋ยวเขาจัดตัวเขาเอง
เอาอาตมาเข้าใจนะยอมเข้าใจใช่ไหมท่าศพนะ พระอาจารย์กำลังจะพูดให้ฟังเรื่องนี้แหละว่า เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ย ร่างกายเราจะรู้สึกว่า มันเบาสบาย เพราะไม่ต้องไปแบกภาระอะไร สมองก็เหมือนกัน เจริญพร สาธุ อนุโมทนา สาธุ สมอง ปกติเวลาเราทำงานน่ะ เราต้องวางแผนใช่ไหม มันต้องจดจำข้อมูลต้องดึงข้อมูลมาเนาะ โหต้องประชุม รวบรวมข้อมูลเพื่อจะวินิจฉัยตัดสินปัญหา อันนี้เราก็ทำอย่างนี้มา เวลาเราทำงาน แต่ในวัน